สวัสดีครับ วันนี้ มีเครื่องสูบน้ำนะครับมือสอง เดี๋ยวมาทำแท่นเครื่องสูบน้ำกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีแท่นนะครับไม่มีแท่นวาง เหล็ก กล่องนะครับ เหล็กกล่อง1เส้นนะครับพอนะครับตัวนี้ผมตัดเรียบร้อยแล้ว นะครับเตรียมการเรียบร้อยแล้ว30 เซนนะครับ4ท่อนนะครับ44ท่อนนะครับ35 เซน4ท่อนนะครับ10 เซนติเมตร8นะครับตัวนี้8ตัวนี้ตัดเอียงนะครับตัดเข้ามุมแล้วก็25 2ท่อนนะครับตัวนี้ใช้วางแท่นเครื่องสูบน้ำนะครับ ใช้วางแท่นนะครับเจาะรู4รู นะครับนี่ครับตัดเรียบร้อย ไอตัวเล็กเนี่ยฮะ ที่เข้ามุมตรงนั้นนะครับ ในรูปเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูเหล็กกันนะครับตัวนี้40นะครับ40 เซนติเมตร4ชิ้นนะฮะ35อีก4ชิ้น ตัวนี้จะเป็น30นะครับ30 เซนติเมตร4ชิ้นอีกเหมือนกัน นะครับ ส่วนตัวเข้ามุมนะครับ ผมวัด10 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัด45 องศาน่าจะ45 องศานะครับ เพราะว่าถ้าตรงก็จะเป็น90ใช่ไหม ตัวนี้น่าจะ45นะครับประมาณ45 องศาคือ นี่ครับหมดเลยนะครับ ล็อกหมดแล้วก็หมดแม็กนะครับทุบไปเลย มันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาเข้ามุมแบบนี้นะฮะ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยม แต่ตรงหัวมุม นะครับเราทำให้มันไม่มีเหลี่ยมนะครับจะได้ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชิ้นงานที่เตรียม เหล็กก็1ท่อนนะฮะ6 เมตรพอดีเลยนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ เหลืออยู่ประมาณ50 เซนนะครับเหลือที่เหลือถ้าใครชอบยาวชอบกว้างกว่านี้ก็ เพิ่ม ขนาดเพิ่มความยาวได้นะครับชอบความแข็งแรงแต่มันอาจจะหนักขึ้นมานิดนึงนะฮะ สำหรับผมประมาณนี้พอ นะครับกล่อง ผมไม่แน่ใจว่าขนาดไหนนะซื้อมาจำไม่ได้แล้ว นะครับ เรียบร้อยครับใส่น็อตเรียบร้อยพร้อมที่จะใส่ เครื่องนะครับ หนึ่งเส้นครับเหล็ก6 เมตร1เส้น เหล็กกล่อง1เส้น งบ200 บาทไม่ถึง เหล็กซื้อมาประมาณ120 บาทนะ ประมาณ120 บาท เรียบร้อยครับ แท่นเครื่องสูบน้ำ เครื่อง6แรงครึ่งเป็นมือสองนะครับผม ซื้อมาทำเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ไม่ได้ใช้งานก็เอามาทำเครื่องสูบน้ำส่วนตัวปั๊มนะครับหอยโข่งตัวนี้นะครับตัวปั๊ม ซื้อมา ไปขอซื้อเข้ามา900 บาท900 บาท แล้วก็มาใส่ เป็นเกลียวตัวเดียวกันนะครับตัวล็อกเผาด้านในตัวเดียวกันใส่กันได้นะครับ กับเครื่องยนต์4จังหวะพวกนี้ นะครับ ถ้าชอบก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับเหล็ก1เส้นนะครับทำได้ โครงเครื่องสูบน้ำทำเองได้นะครับไม่ต้องไปซื้อนะฮะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบ ตัวอย่างนะครับถือว่าเป็นตัวอย่าง นะครับเป็น ไอเดียนะครับ ให้กับทุกๆท่านก็แล้วกัน นะครับโอเค